ซึ่งในคลิปนี้เนาะเราจะมาสอนวิธีการใส่เสื้อชูชีพที่ถูกต้องเนาะวันนี้อย่าหัวใส่ถึกหรือบ่ถึกเวลาเฮาโดดลงไปเฮาสิบ่อันอีหยังก็
เฮ็ดอยู่ดอก ทำบ่เมื่อย
เชื่อสิบ่ลอย
เสื้อสิบ่ลอย เอาเบิ่งเด้อมันสิจมบ่หนึ่งสอง
มันบ่ได้คือน้องสู่ข่อยใด
หนึ่งสองเอาพร้อมกันบ่
มันก็แน่มันใจมันโห
หนึ่งสองสามไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ก็คือถ่ายในมื้อวันที่21แลงวันที่21หรือว่า2โมง ตอนบ่ายเนาะพี่น้อง พอดีเคยเห็นพี่น้องเคยคอมเมนต์ว่าระวังเด้อพายุสิมาวันที่21เนาะมาอีดีเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ฝนตก ว่าจะเฮ็ดกิจกรรมแต่ว่าตอนนี้ ฝนตกเลยเนาะพี่น้องจะสิเฮ็ดกิจกรรมจังใดบัดนี้เฮาก็คือว่าจะเฮ็ดกิจกรรมลอยน้ำเนาะพี่น้องแล้วก็ ใส่แบบว่าซ่อนใส่เสื้อชูชีพที่ถูกต้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยนี่เนี่ย ฟ้าก็มืดครึ้มหมดเลยเนาะอย่า แต่ว่าฝนตกบ่แห้งเนาะ แต่ว่ามืดมืดเลย อันนี้ทีมงานเฮาว่าสิเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็มารวมตัวกันแต่ว่ายังมาบ่เบิดเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกจักสิได้เฮ็ดหรือบ่ ตอนนี้ฝนลมห่วยแน่เนาะพี่น้องแต่ว่ามันยังมืดอยู่ ซึ่งในคลิปนี้เนาะเราจะมา ทดลองหรือว่าสอนวิธีการใส่เสื้อชูชีพที่ถูกต้องเนาะเพราะว่าเห็นแฟนคลับหลายท่าน คอมเมนต์มาว่าที่ใส่เสื้อบ่ถูกเนาะเฮ็ดให้ตอนลงไปเฮ็ดกระซังเสื้อลอยแต่คนจมเนาะ <laughs> พี่น้องแฟนคลับหลายท่านแล้วก็รวมทั้งเจ้าของเสื้อชูชีพที่เพิ่นส่งมาให้ก็เลยเป็นห่วงว่า สมมุติว่าใส่ในสถานการณ์จริงถ้าใส่บ่ถูกต้องมันสิมีปัญหาเนาะพี่น้องฉะนั้นเพิ่นก็เลยแบบแนะนำมาแล้วก็ในสองสำอางก็ เพิ่นได้คอมเมนต์ให้แนะนำทีมเนาะวิธีการใส่ เสื้อชูชีพที่ถูกต้องเนาะฉะนั้นในคลิปนี้เราก็เลยจัดมาเลยนะพี่น้องทีมงานเฮา <laughs> เขาจะสอนทีมงานเฮาพร้อมเนาะพี่น้องว่าใส่เสื้อชูชีพที่ถูกต้องต้องเฮ็ดจังไดแต่ว่าย่านมันมีปัญหาตรงที่แบบว่าขนาดมันนี่
ใส่ได้มันก็จะถูกต้องมานี่
balance กับคนใส่บ่นั่นแหละ <laughs> เนาะ
คนบ่สิลงสองคน
เฮาบ่ได้ใส่ไม้เนาะสิบอกดังๆนี่เนาะพี่น้อง อันนั้นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเวลาใส่นี่มันต้องใส่ตามขนาดอัน <laughs> เสื้อกับอันนี้บ่เนาะแต่ว่าวิธีการใส่เนาะเบิ่งมันเป็นแบบเดียวกันหมดบ่ ค่ะมันเป็นแถบจังซี่นะเฮาต้องป้อนค่าใส่นี้เนาะ
แบบเดียวกันเบิดแบบเดียวกันหมด
เอาก่อนอีกว่า
ป้อนค่าใส่นี้คันมันบ่มีแม่นอันต้องอันนี้น้ำล้างสอนน้ำล้าง
ตัวไหน
นี่เนาะใส่
ใจนั่นได้บักลา
วิธีการใส่ก็คือ
นี่ ตรงไหน
หนีบอันนี้ก่อนก็ได้ หนีบเนาะกายังบ่เอาออกเนาะพี่น้อง
บ่แล้วยันคนบ่เห็นว่าอันใหม่
<laughs> นี่เนาะ
ตัวนี้
มีสองอันบ่ตัวนี้
สายมันเด้ปรับเข้านะแม่ปรับสายเข้า
แล้วราคา เราต้องปรับทรายเข่าให้แน่เนาะ ໃຫ້ມັນນະ ພໍດີຮັດໂຕເຮົາ ແຕ່ບໍ່ໃຫ້ມັນແໜ້ນຈົນຫາຍໃຈບໍ່ອອກ.
ໂອ້ຍ ກູດັບມັນເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດໄດ້
ເອົາໄປນັ່ງໃສ່
ເອົາຂາໃສ່ບໍ່?
ຖອດແຂນອອກກ່ອນ.
ອາກ້ອຍ ຂ້ອຍບໍ່ເປັນຈັກເທື່ອ.
ເຮົາຕ້ອງຮັດອັນນີ້ເຂົ້າໃຫ້ມັນແໜ້ນໆ. ເອົ້າ ເຮົາຍັງບໍ່ເຮັດ
ບໍ່ໄດ້ມັດໃສ່
ພໍດີ ພໍດີໂຕເຮົາ.
ອັນນີ້ໄຂ່ແໜ້ນເລີຍເຫ
ແໜ້ນ ແໜ້ນ ຮັດເລີຍ.
ມັນກໍບໍ່ເຫັນສະລິບບໍ່ບັດນີ້?
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ອັນນີ້ຄືຄວາມເຊຟ ຄວາມປອດໄພ. ຍານຊາຍມັນລົງກໍໄດ້.
ດີບໍ່ອາດອງ?
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ນີ້ມັນບໍ່ຢາກຕິດປານໃດເນາະ ອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ພໍແລ້ວ.
ເປັນ
ໂຕນ້ອຍ ໂຕນ້ອຍ.
ອັນນີ້ກໍເລີງໄດ໋ເຮົານະ. ເຮົາເລີງໄດ໋.
ເຈົ້າເລີງວະ?
ແລ້ວ.
ເບິ່ງ ປິ່ນຫຼັງມາດູ ປິ່ນຫຼັງມາດູ. ເຈົ້າຫາປິ່ນຫຼັງມາດູ.
ກິນຍັງວະ ຄືແລງໃຊ່ວະ?
ໝາກກະທັນ
ດອກໝາກກະທັນ ດອກໝາກກະທັນເໝັນໄດ໋.
ໃສ່ມັນແໜ້ນໆໂລດເດີ.
ບໍ່ແໜ້ນເດ້.
ເດ້ ເວລາກະມັດໄດ້ເດ້ນີ້ ເອົາອອກບໍ່?
ມັນບໍ່ມີທາງນີ້ຮັດເຂົ້າອີກເນາະ. ແລ້ວກະບັດນີ້ ສຳລັບອັນນີ້ຈະໃຫ້ມັນພໍດີພໍດີເນາະ. ແລ້ວກະຂານີ້ຮັດແໜ້ນໆ ເພາະວ່າຄັນເຮົາຮັດບໍ່ແໜ້ນ
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຂາສັ້ນບໍ່?
ຂາສັ້ນບໍ່ໄດ້ເອົາມາ. ເຮົາຕ້ອງໃສ່ແໜ້ນໆເລີຍເນາະ ໂຕນີ້. ເບິ່ງວ່າເວລາເຮົາອັນຈົມນ້ຳແລ້ວບໍ່ໃຫ້ມັນຜູດແຕ່ເສື້ອ.
ບໍ່ໃສ່ເສື້ອຊິເປັນຫຍັງ?
ຮະ?
ມັນຍາກ.
ເອົາ ບໍ່ໃສ່ເສື້ອຈະໄດ້ສອນໃສ່ເສື້ອບໍ່? ບໍ່ໃສ່ເສື້ອ.
ເພິ່ນສອນ
ສອນໃສ່ເສື້ອ.
ເພິ່ນສອນ ເພິ່ນຈະຮູ້ວິທີໃສ່.
ເບິ່ງດູບັດນີ້.
ນີ້ນະ ໃສ່ແໜ້ນໆແລ້ວເນາະ. ນີ້ຕອນນີ້ແບບ <laughs> ຮັດຂຶ້ນເລີຍ.
ແຄ່ມອງຕາ.
ມັນຫິວ.
ນີ້ ອັນນີ້ເອົາ ອັນນີ້ເຂົ້າ.
ເບິ່ງລະ ໃສ່ອັນນີ້ກ່ອນ ໃຫ້ປ້ານາງໃສ່ໃຫ້ໄວ້ ໃຫ້ປ້ານາງໃສ່ໃຫ້ໄວ້.
ໂອ້ຍ ຜ່ານແລ້ວໃສ່ແລ້ວຖິ້ມລົງເລີຍ ບໍ່ນ້ອຍ.
ອາກ້ອຍ ສັກອັນນີ້
ຍັງ ນີ້ມັນແນບມາໄດ້. ອັນນີ້ມັນເສື້ອບໍ່ຖືກໄຊເຮົາຊື່ໆ ມັນຈຶ່ງ
ໃຫ້ປ້ານາງເຫັນໃຫ້ໄວ້.
ວັນນີ້ເນາະ ນີ້ເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ ສອດເຂົ້າຫູອັນນີ້ມາ ຄັນມັນບໍ່ໄດ້.
ເບິ່ງ ນີ້ຍັງຄືມາຍຸ່ມມາຍະຢູ່ຫັ້ນ.
ໂອ້ ນ້ຳມັນ
ບໍ່ ບໍ່ຮູ້ນ້ຳມັນຈັ່ງໃດ.
ເບິ່ງ ໃສ່ໃຫ້ໝົດ
ເບິ່ງ.
ເຈົ້າໜ້າຈຶ່ງເຮັດ ເຈົ້າໜ້າຈຶ່ງເຮັດ. ໂອ້ຍ ໃຫ້ເອົາຢູ່ ເອົາລູກແດ່
ຕົວນີ້ມັນຢູ່ໃນໃສ່ຕົວນີ້.
ອ່ະ ຜິດໆ ແລ້ວບໍ່ແມ່ຍົດ?
ຜິດແຕ່ເຫຼົ່າ ຄອຍແຕ່ຄອຍ ຄອຍຄືເຫຼີງໃຊ່ປະ?
ເອົານີ້
ຂອງນາງ ອັນນີ້ບໍ່ນັ້ນນະ ຂອງນາງອັນນີ້ນະ. ອັນນີ້
ຂ້ອຍທຳຂອງໜ້ອຍ ແຕ່ຂອງອີສາພີ່ຕົວໃຫຍ່.
ເດ້ ເຮົາກໍສອນມັນເຂົ້າມານີ້.
ใหญ่มันใจหน่อย
แล้วก็มัน
มัน พี่
ก็พี่
พูด ตอนนั้น ไปเอาตอนนั้น
ถึกแล้วบอกว่ายังบ่ถึก
ถือว่า อันนี้ค่านี่คือกัน เจ้าเบิ่งเวลา
มันหยก
มันสิยก หนึ่ง สอง สาม เอ้า ออกมา
ออกมาแล้ว
บ่แม่นนี่มอยแล้วบ่
มันหลุดบ่ หรือมันเป็นอะไร
อะก้อย มันคือเป็นอะไร
เบิ่ง มันเป็นอะไร
มันสิเป็นแนวใด
นี่ เอานี่ดึงไปนี่
อะก้อย ถืกอีหลีบัดนี้
ถืกเป้าอะไร
ถืกเป้าเลย
เออ ก็เพิ่นให้มันเข้าร่องไง เอา มันคือบ่ออกวันนี้ เจ็บ
เบิ่ง มาพี่ พอใส่ รีบ รีบพี่ล่ะ
เออ เบิ่งดูจะใส่
เอาออกบ่
ถืกบ่
เสียงหมากหวีดดังติดติด สิได้โตนน้ำหยดหยด
สิลอยน้ำบ่เป็นนี่
เอา ต้นลอยน้ำบ่เป็นซะบ่ เอา หีบให้มันเข้า เออ มันบ่เป็นหยังดอก เวลาเฮาลงน้ำ
โอ้ย ไผสิลงน้ำ
มันเฮายืนขึ้นมาก็แอะคือเก่า
อ่ะ มาบัดนี้เนาะ บัดนี้อย่าหัวใส่ถืกหรือบ่ถืก เวลาเฮาโดดลงไปเฮาสิบ่อันอีหยังก็
เฮาบ่เมื่อย
เสื้อสิบ่ลอย
เสื้อสิบ่ลอย
คนกับเสื้อมันสิลอยไปนำกัน
คันว่าเสื้อฟูขึ้นแล้วใส่ผิด เออ อันนี้ก็โอเค ได้แล้ว มันยังรวมอยู่หน่อยหนึ่ง โอเค เป็นเสื้อยังรวมอยู่เลย อ่ะ ใครสิโดดก่อน
หมากหวีดเขาออก
บ่ได้ออก
เอาใส่ เอาใส่
เอาใส่ไว้ถึงว่าเอาไป
มาสิ
เอามีผู้เป่า
เอาเนาะ วันนี้เฮาจะเรียบร้อยหมดทุกคนแล้วเนาะพี่น้อง
ตัวได้ตื่นตัวได้เลย
อันนี้ขัดแล้ว
มีไม้บ่หรือบ่มี
มี
หน่วยซิวๆ
อ้าว เบิ่งดู
ซิว
บ่มีไม้ติ
ไม้นี่นี่บ่มีติ
นี่เนาะพี่น้อง
เอาผักชีโตน
วันนี้
เด้ ลง ลง ลงมานั่น ลงมานั่น
คอยลง เอา
นี่นะนี่
วางได้ วางได้ มันตื่นนะ
คอยลงเอาเด้อ
บัดนี้
เอาวางตื้นแน่ให้นาง
ถืกไม้
อันบ่โดดกะยา บ่โดดกะยา คอยลง
โดดไปเสียมใหม่จ้ะ
โดดเสียมใหม่แล้ว เอาลงก่อน
เอาเบิ่งเด้อ มันสิจมบ่
มันบ่ได้คือน้องสู่ข่อยใด
หนึ่ง สอง เอาพร้อมกันบ่
เอาบ่ตื่น
เออ โอเค เนี่ย เอาทีละคน ทีละคน โดดแล้วแหละ
ตัวขึ้นจะบ่ขึ้นบักอื้อบ่
พอดีเลยนะพี่น้อง วันนี้นะ
ตื่นบ่นะ
เอาเบิ่งเด้อ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
ตื่นบ่นะ ตื่นบ่
เออ บ่ทันนะ อยากเลินบ่ บ่ทัน
เออ เฮ้ย
ลงออก ลง
ตื่นบ่
โอ้
อันนี้มันก็บ่ได้ มันก็บ่ได้
พูดแล้วนะ
มันลง ติดอยู่เลย
ลงใส่หม้อก็ได้บาดนี้
โอ้ย อย่าว่าจังสันจังสี เดี๋ยวขอเอานี่ขึ้นก่อน
ລົງໄປ
ມີແຕ່ມືກວນໄປຊື່ໆ ໂຕນແມ່
ເອີ ນ້ຳເປັນເນາະ ລົງມາ ປ້ານອນເລີຍ ໂອ້ຍ ຍັງ
ລອຍ
ເບິ່ງ ເອົາມັນລົງມາເບິ່ງ ເດ ເບິ່ງ ເອົາມາ. ອັນນີ້ຖືວ່າຜ່ານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຈົມ.
ນີ້ລອຍເຈັບນີ້ນະ ນີ້ລອຍເຈັບນີ້.
ດຽວຊິລອຍໄປພຸ້ນ ລອງ
ໄປໃສ?
ມາ ເບິ່ງ
ວິດມາມັດເບິ່ງ ຫັ້ນລະຜູ້ທັງລຸ່ມ
ເປົ່າແລ້ວຊຸເຈົ້າເອງ
ໂອ້ ຫົວຈຸ່ມລົງລຸ່ມແມ່ງ
ມາ ມານີ້ມາ ຈ້າ ຢ່າ
ເບິ່ງດູຫຍາດ
ລົງ.
ເອົາແລ້ວ ກົ້ນເດີ ກົ້ນມັນກໍນະຂຶ້ນ ແຕ່ວ່ານ້ຳໜັກມັນນີ້ພໍແລ້ວ ໄດ້ກິນນ້ຳແລ້ວເດ້.
ເຂົາດັງແລ້ວ
ຫົວກໍຈຸ່ມ
ມັນບໍ່ໄດ້ຄືຜູ້ລອຍນ້ຳເປັນໃດ.
ບໍ່ໄດ້
ຫົວກໍຈຸ່ມ ຫົວລະຫົວສັກ ປະປາ
ຄືເລ່ນນ້ຳມັນຊິ
ຄຳຄືດູດໄປ ຄຳຄືດູດໄປ.
ດູດນ້ຳແລ້ວ ຕີນ້ຳແລ້ວ.
ບໍ່ ອີຫຼ້າຊິລົງອີກບໍ່?
ເ
ດັກນ້ອຍເພິ່ນແຮ່ງເມື່ອຍກວ່າຜູ້ເຖົ້າ
ເທົ່ານີ້ທີ່ຈັ່ງແມ່ນໃສ່ເຮົານະ.
ເອົ້າ ກໍຍັງວ່າຂອງອັນນັ້ນໄຊນ້ອຍ ຄົນນ້ອຍ ຄັນຂອງເດັກນ້ອຍຫາມັນນ້ອຍລຸດນີ້ ຂອງເດັກນ້ອຍມັນນ້ອຍລຸດນີ້.
ອັນນີ້ພໍດີພວກເຮົາເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ມີແຕ່ນ້ຳ ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ນີ້ແຫຼະບ່ອນຕື້ນ.
ເອົາມັນຈົມ ມັນບໍ່ໄດ້
ຮະ?
ມັນບໍ່ໄດ້.
ເອົາແມ່ນຊະບໍ່?
ເຍອະ ນ້ຳໜັກມັນເກີນ ມັນກໍຈົມ.
ເອົ້າ
ເອົາຈັບໄປ ຈັບໄປ.
ມັນບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນໃສ່ມາຖືມາຈັກ
ຖື
ເອີ ດຽວນີ້ພໍໄດ້ຢູ່.
ເພິ່ນເອົາກັບຫຼານເພິ່ນເນາະ.
ເຫັນບໍ່ ເຂົາວ່າຢ່າໃຫ້ຫຼິ້ນກັບນ້ຳ <laughs> ປະໝາດ.
ຕີນວິດດິນແລ້ວແລ້ວເດ້.
ພີ່ ມັນບໍ່ໄດ້ຢາກຂຶ້ນ ບໍ່ແມ່ນລຸ້ນເຮົາອັນເນີ້ຍ.
ສະໄລກໍເປັນຕະຄິວເນາະ ການຈົມນ້ຳສະໄລກໍເປັນຕະຄິວດອກສະໄລເນາະ.
ໂອ້ຍ ຊິເກັ່ງສ່ຳໃດກະຢ່າ ຄັນຢູ່ນັ້ນແຫຼະ.
ລືມເບິ່ງເນາະ ອັນນີ້ສົມມຸດວ່າໃສ່ຊ່ຳນີ້ ມັນຈະຈົມ ບໍ່ແມ່ນໃສ່ເຮົາ.
ເອົາອອກບໍ່? ອອກບໍ່?
ມືກໍມີກໍກວັກ.
ຫຼາຍ ຢ່າຍື່ນບິນຫຼາຍລູກ.
ບິນກໍມີ
ຢ່າຍື່ນບິນແທ້ໆ.
ຫ່າງກັນແດ່ ມັນໃຈບໍ່
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄປ. ເອົ້າ ຜູ້ໜ້າເດີປິ່ນໜ້າ ເອົ້າ ຊ້າ ພໍລະຊ້າ.
ແຊງ ແຊງແລ້ວນະ.
ໂອ້ຍ ຈ້າ.
ໄອ້ປາມາຕຳລັງໝູ.
ໄລ່ຄົນໂຊ ໄລ່ຄົນໂຊ.
ລອຍອີກບໍ່ນີ້ນະ?
ຫາກນະແມ່ ຜູ້ຕົກຫອມເລີຍເນາະ. ຜູ້ໄດ້ຫາກນະແມ່ ຕາຍຜູ້ຕົກຫອມ.
ໃຜຕົກຫຼອບ?
ຜູ້ໄດ້ຕາຍສຸດຜູ້ນັ້ນຕົກຫອມ.
ທີ່ຊ່ອງກໍມີຢູ່.
ຜູ້ກະເກັ່ງເຕີບ. ຜູ້ຕົກຫອມກັນ
ສອງຄົນ ຕົກຫອມສອງຄົນ.
ເອີຍ ອອກຕົກແລ້ວບໍ່?
ເອີ
ຍັງເຫຼືອຈັກຄົນວັນນີ້ນະ?
ປານເຕົ້າລອຍນ້ຳເຈີດເຈີດ.
ກອງເຊຍ ກອງເຊຍ ວ່ານ້ອງນິວຈະບອກວ່າແສບວ່ານົວຈັ່ງໃດ.
ໂອ້ຍ ລອຍ
ພາຢູ່ໄດ້ ແມ່ລິສາລະຈອງ.
ເອົາຈົນເຫຼືອສອງຄົນສຸດທ້າຍ. ເດີ ເດີ ກຽມເດີ.
ເອົາໄປ ກໍໄດ້ວ່າເອົາເທື່ອລະສອງ ຜູ້ໃດແພ້ນະກະ
ໄປນະ ໄປນະ ນັ່ງ ນັ່ງ ຢ່າໄປ
ໄປແຂ່ງກັບແມ່ລິສານະ.
ເອົາເທື່ອລະຄົນ ຊ້ອມລະຄົນທົນ.
ໄປ ມາແມ່ຍົນ ຍັງສາມສີ່ຄົນເຮົາ ອອກຕົກແລ້ວ.
ພັກເດີ ພັກເດີ.
ອ້າວ
ເອີ ຄົນຕົກຮອບກໍແຂ່ງ ແຂ່ງເຂົາ
ເອົາທີ່ໜຶ່ງໄປຫັ້ນຫວາ.
ຊ້າ ຢ່າເປົ່າໄຫຼລະ.
ເອີ ກໍຍັງບໍ່ຕົກ ໄປອີກບາດໜຶ່ງ ມັນຈະບໍ່ເມື່ອຍຕາຍບໍ່?
ຢ່າພາຫັນໃຈກ່ອນທ່ານ.
ຜູ້ໃດມາສາແລ້ວຜູ້ນັ້ນຕົກ ເຫຼືອສາມ ເຫຼືອສາມ ເຫຼືອສອງ ເຫຼືອໜຶ່ງ ເອົາຈົນວ່າໝົດຜູ້ກໍຕາຍ ແຕ່ວ່າເມື່ອຍ.
มาฮอดแล้วกลับเด้อ กติกานะ มาฮอด
คนได้ประจำเทศที่
อันนี้เขา
ฮอดกงไม้ละกลับเด้อ กลับ ผู้ใดกลับตามหลังหมู่ละตกรอบ
เออ เอาแหละ
เด้อ เตือนก็เด้อ ໜຶ່ງ ເອົ້າ ສອງ.
ປ້າ ຕີໜາວ.
สีส้ม สีส้มไปแล้วครับ สีส้ม สีส้มไปแล้วครับ แม่โยดไปแล้วครับ แม่โยดไปแล้วครับ คุกกี้ สูสี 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 โอ้โห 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ໄປອອກຈະວ່າລອຍໄປໄກອີ່ຫຼີ.
คุกกี้ สูสี สูสี แม่นิชา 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 คุกกี้ สูสี แม่โยด แม่โยด บอย
ໄປໄວ ໄວ ໄວ.
แม่โยด กับบอย แม่โยด ลุย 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 แม่โยด แม่โยด ลูกไผ่กันยา ไผ่ไผ่ ลูกไผ่กันยา
ໃຜຕົກຮອບໄອ້ດອງ? ໃຜຕົກຮອບ?
ເຈອອກ.
ຕົກຮອບໄປແລ້ວສອງຄົນ.
ຄັກໆ ເຮີ້ຍ ມັນໄດ້ທີໜຶ່ງ. ເອົາ ຄັກໆ ມັນໄດ້ທີໜຶ່ງ.
ໜຶ່ງ ສອງ.
ຜູ້ໃດຊິຊະນະ? ອ້າວ ອ້າວ ເຊຍແທ້ແມ່ໄອ້ດອງ.
ແທ້ ແມ່ໂຍດ. ວ່າເຈົ້າບໍ່ທັນໝູ່.
ເຮີ້ຍ ແມ່ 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 ສຸດທ້າຍ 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 ສຸດທ້າຍ.
ລອຍເທື່ອກິນນະ.
ມັນບໍ່ແມ່ນແນ່.
ຫົວຄົນແມ່ໃຫຍ່.
ສົມທົບທຶນຊື້ອາຫານເນາະ.
ໃຜໄດ້ທີໜຶ່ງເຮີ້ຍ ແມ່ເທີດ.
ໂຍດ ເປັນໄດ້ທີສອງ.
ເອີ ຮອດກອງໄມ້ລະກັບມາໂລດ.
ຜູ້ໃດຊະນະໄດ້ທີໜຶ່ງ.
ເອີ ລາວສອງຖ້ຽວຄືເຮົາບໍ່ ອັນນາງເອົາສອງຖ້ຽວຄືພວກເຮົາພຸ້ນບໍ່?
ເອີ ເອົາສອງຖ້ຽວກໍໄດ້.
ສອງ.
ພັກອອກທີລະຄົນ ສອງເທື່ອພັກເປັນທີໜຶ່ງ.
ເອີ ໄປ
ໄປ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍແລ້ວເຮົາກໍເມື່ອຍ.
ເອີ ແຕ່ຜູ້ຍິງກໍຍັງເມື່ອຍຄືກັນ ເພິ່ນມີແຕ່ສັ່ງເອົາກັບ ພວກກັນກໍກັບອີກ.
ນ້ອງ
ຫາຍໃຈກ່ອນ.
หนึ่ง
เอามาเจียม
เอา
หาเกียม
เอาแม่
เอาช่างก่อนนี่
สอง
อันไหน
หนึ่ง สอง สาม
สูสีกันเลย ไอ้ดำก็ลอยนั่นน่ะ
ไอ้มาตรงกันเลย
เออไอ้ดองกล้องแซม อีจองตีนกัน อีจองตีนกัน
ไปไปดิไป หนึ่ง โอ้ย
จะต่อบ่
ต่อพะยัง
ไปก่อนแหละ เอาต่อรีบ่ เออ ไปอยู่ข้างนั้นเลยได้ เออ มา เสียเปรียบรีบ่
เอาอยู่หั่นแหละ เอาไป
เอา เลย
กลับมา ไปดิ กลับมา
ต่ออีบ่นี่ก็
กลับมา ไปซ้ำเมื่อยได้หอบนะ ต้องมา
ตุงมาพร้อมกันได้ไหมตุง เอ้า เอ้า เอ้า
ตุงมาก่อน
เอ้า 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 เอ้า
แบบง่ายๆ แต่ก็มาไวนะ
นี่อยู่ไอ้เมื่อย
ใผฮอดก่อนเมื่อกี้
ฮอด
ฮะ ไปจ้าวะ
นี่หลังจากแบบอันนั้นใส่เสื้อชูชีพแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ก็มาฉลองอันนั้นได้ป้ายรถเนาะ <laughs> แรกว่าสิบ่ได้ฉลอง พอดีอันมีพ่อสมรฝั่งไทยเนาะ เพิ่นอันนั้นส่งเงินมาให้ 1,000 บาท ให้ฉลองได้ป้ายรถเนาะ ทีมงานเฮากินข้าวสามัคคี
ขอบคุณ ขอบคุณพ่อสมรหลายๆ เด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออ อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต การมื้อเช้าไล่เข้ามื้อแลง
เนาะ ให้ลูกหลาน เฮงๆ ให้ลูกหลานมาส่ำนี้ก็ให้กลับมาหาตัวท่านร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
แล้ว
คันเด้อที่กินนี่
ได้ที่หนึ่งแม่โยได้ที่หนึ่ง
เงินแข่งขันหลังจากชนะก็มาซื้อ
ไม่ยอดเรื่องมัน
อาหารเนาะพี่น้อง บ่ดำกับแม่โยชนะแม่นบ่
ครูสมางอ้อมมือเนาะ
ข้องแซมได้ซุนเจ้า
ครูสมางบ่เอาที่หนึ่งนะเพิ่นว่าเอาที่สอง
แซ่บบ่ไอ้แก้ว
แซ่บแซ่บ
มาใหม่เนาะ
แซ่บแซ่บ
รู้จักแซ่บบ่แซ่บเป็นย่อทงอะไร
มาเด้อพี่น้อง ขาดครูสำอางเนาะมาเด้อพี่น้องกินนำกัน
มาเด้อ กินน้ำกันเด้อกินยามมื้อแรกเนาะกินอยู่เที่ยงหน้าหน่อย
ครูสำอางไปเฮือนดีเนาะเพิ่นบ่ได้มา <laughs> สามผ้าเนาะ ค่อยแม่หันกินน่ะนะ
จำปา
กินหยังก็จำป้า อันนี้เงินรางวัล ครึ่งหนึงเอามาซื้ออันนี้แหละสองคนสุเจ้า
ดำเดี๋ยว
เอ้า
ดำ
ฮะ
เงินรางวัล
รางวัลเหรอ
บันปันกับแม่โยชน์รางวัลผู้ชนะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยครับออกกันได้มากิน
เงินพอสมอนเด้
โดยขอบบุญขอบคุณหลายเด้ออีพ่อเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ
รางวัลแข่งขันเนาะ
ขอบใจจากใจเนาะ
<laughs> สองคนชนะ
เสียที่จะบ่ได้มาเนาะ
คือสมังบ่ได้มา
ผู้สมัครก็บ่ได้มา
พอดีได้ต่ออายุด้นเติบ
เพิ่นไปเฮือนดีเพิ่นบ่ได้มา กะสลองเป็นที่ห้อยเนาะสำหรับป้ายรถทิพย์แล้วก็ สอนทีมงานใส่เสื้อชูชีพที่ถูกต้องแล้วก็เฮ็ดแข่งขัน เกมเนาะพี่น้องซึ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ประยูนทางฝั่งไทยเนาะที่ฝากเสื้อชูชีพมาให้แล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะพอสมอนที่ฝากเงินมาให้เพื่อสลองได้ป้ายรถใหม่ก็ได้เอามาเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็ได้มาซื้ออาหารสู่กันกินเนาะพี่น้องทีมงานเฮาก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกคนเช่นกันเนาะที่อยู่เคียงข้างช่อง Thip Channel ตลอดมาขอยินดีกับสิ่งต่างๆที่ทิพย์ได้รับเนาะก็ขอให้พี่น้อง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตคิดการใดเหตุการใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไร้ซึ่งอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหลายๆเด้อพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี